ชี้ยัง
อย่าบอกอาจี้นะ และห้ามหยิบนะ ห้ามหยิบตัวที่แม่บอกเมื่อกี้นะ
ชี้ยัง
โอเคนะ โอเค
เสร็จแล้วใช่ไหม
เอาเลยนะสีอะไรนะ
ชี้แล้ว
โอเคไอไอชีต้องปิดตาด้วยนะ
อาชี้หันหน้าไปหาพี่ภู
เออโอเคหันหน้ามา ใครเริ่มก่อนดีไอชีไง
ชี้นี่ถัดไป
ไม่อันนี้หยิบได้เลย
ไม่ไม่อันนี้คือหยิบกินเลย
หยิบกินเลย
เอาเฮ้ยไม่เห็นหน้าเลยไอชีในกล้องอะ อาชี
อาชี
ตูม เลือกยัง
เอ้ยอันนี้ใช่ไหมโอเค
เลิกแล้ว
อ่ะหันไปทางนู้นบ้าง
อย่าบอกนะ อย่าบอก
มาเยอะๆปากกระเป๋ายิงชุบโอเคชี้ก่อนเฮ้ยไม่เห็นหน้าชี้อ่ะ
ชุบ ชีกินอัน ชีกินอัน อัน
เฮ้ยรอด
รอดรอด
ตายที่
ชี้มันตรงนี้มาตรงนี้
คนรอด
เอ๊ะรอด
อืมรอด
รอด
หนูมันเข้ามาในกล้องหน่อย
เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่
ไม่
ไม่เริ่ม
มา
หยิบ
ใหม่
กินต่อ
กินเลยยังไม่มีใครตุย
รอด
รออยู่
รอดอยู่
ตามพี่
รอด อาชีห้ามหยิบตัวที่หนูชี้เมื่อกี้นะ
แล้วหนูห้ามบอกกับจีจี้ด้วยนะ
เฮ้ยรอด
รอด
ชีเก่งมากเลยลูก
รอด
รอด
มองเหรอ
อาชีหยิบเร็ว
ใครบอกเขาไม่
เธออย่าบอกนะ
รอดสงสารมันน่ะมันมองหน้าเรา
ห้ามบอก
รอด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยรอด
ชีรอด
เจ๊
ไปที่
อาจีจี้ตุย
อ้าวหนูจำมันที่หนูเลือกได้ไหมเนี่ย
ไม่เฉย
เริ่มใหม่
จำได้ โอเค
โอเค
ลืมตา
ตาพอมันหัน
ชี้
เดี๋ยวห้ามขี้โกงดี
โอเค ชี้อ่ะปังยิงเงา
ยังยิงยาวมากระเป๋าไปยิงฉุบ
เอ้าที่ชนะ
อาชีเลือกก่อน อาชีห้ามหยิบอันที่ตัวเองชี้นะลูก
เอาอัน
เรื่องอยู่เลย
รอด
คนที่จะไม่รอด
รอด
ห้ามบอกนะ
รอด รอด ชี้สู้ๆลูก สู้ๆเอาเลยหยิบเลย
ยาย
อาชี อาชีตุย
ตู
ชี้
ม